ค่ะสำหรับการทดสอบในงานธนาคารเลือดนะคะ ก่อนที่เราจะต้องเริ่มการทดสอบจริงๆแล้วใช้ได้สำหรับทุกอันนะคะก็คือจะต้องจัดอุปกรณ์เตรียมอุปกรณ์ให้พร้อมก่อนนะคะซึ่งก็จะมี ถังขยะแห้งถังขยะเปียกนะคะแล้วก็ แร็คที่วางหลอดที่เราจะใช้ทำการทดลองนะคะนอกจากนั้นก็จะมีอุปกรณ์ต่างๆที่เราจะใช้นะคะก็คือให้จัดให้ให้ให้อยู่ใกล้มือหยิบใช้ได้สะดวกนะคะ สำหรับเทคนิคแรกนะคะที่จะสาธิตให้ดูในวันนี้นะคะก็คือการเขียนกำกับหลอดทดลองเพื่อใช้ในการทดลองนะคะ วิธีการเขียนนะคะก็ทำได้ง่ายๆนะคะโดยวันนี้นะคะตัวอย่างที่เราจะทดสอบนะคะเราจะทดสอบตรวจหมู่เลือดจากตัวอย่างนะคะก็ ก็เริ่มต้นโดยการเขียนกำกับ ซึ่ง นะคะวิธีการเขียนหลอดทดลองนะคะเนื่องจากเราตรวจหมู่เลือด เอ บี โอ เนี่ยก็จะมีที่จะต้องทดสอบก็คือทดสอบ cell grouping กับ anti A กับ anti B นะคะแล้วก็ทดสอบ serum grouping กับ เอ วัน เซลล์แล้วก็ B เซลล์นะคะเพราะฉะนั้นเราจะต้องใช้หลอดเนี่ยที่เราจะทำปฏิกิริยาก็คือในตอนนี้สี่หลอดวิธีการเขียนกำกับนะคะก็ให้นำหลอดนะคะมาวางเรียงนะคะ นอนลงกับพื้นเนี่ยแล้วให้ปากหลอดเนี่ยหันไปด้านมือที่ถนัดนะคะแล้วเขียนกำกับด้วยชื่อตัวอย่างนะคะกับสิ่งที่เราจะทำปฏิกิริยานะคะ อย่างกรณีนี้นะคะก็จะเขียน เขียนมองเห็นไหม สามารถที่จะเขียนเป็นแถวเดียวนะคะโดยที่ไม่ควรก็ก็สามารถเขียนได้ตั้งแต่ประมาณตรงบริเวณครึ่งบนของหลอดนะคะรวมไปถึงอาอาจจะเขียนหนึ่งแถวถ้าหากว่าสิ่งที่เขียนไม่ไม่ยาวมากเกินไปหรือสามารถเขียนเป็นสองแถวก็ได้นะคะ ก็ขอให้อยู่ในระยะที่ยังมองเห็นอยู่นะคะอย่างกรณีนี้นะคะ ค่ะแล้วก็ ค่ะ แล้วก็เวลาที่จะทดสอบเนี่ยตัวอย่างที่เป็นตัวอย่างเดียวกันแล้วเราจะทำการทดสอบนะคะก็ให้วางเรียงให้เป็นแถวเป็นแนวเดียวกันนะคะเพื่อว่าเวลาที่หยดตัวอย่างหรือเติมตัวอย่างลงไปเนี่ยจะได้ไม่สับสนนะคะ ค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะเนื่องจากเราจะตรวจหมู่เลือด เอ บี โอ นะคะทั้งเซลล์และซีรัม grouping นะคะเราก็จะเติมนะคะก็จะเนื่องจากตัวอย่างเนี่ยแยกชั้นกันดีอยู่แล้วนะคะเราก็จะเติม ซีรัมแยกเอาซีรัมนะคะไปเติมในหลอดที่จะทำการทดสอบ serum grouping แล้วก็ เติมเซลล์นะคะลงในหลอดที่จะเติมจะทดสอบ cell grouping ในภายหลังนะคะ วิธีการเติมซีรัมนะคะแบบที่ประหยัดแล้วก็นิยมใช้กันนะคะ แล้วก็จริงๆแล้วเราสามารถไปประยุกต์ใช้กับการอื่นได้ในที่นี้ก็คือจะใช้หลอดกาแฟนะคะ เติมนะคะ โดยที่ จะเติมในสองหลอดนี้นะคะ วิธีการใช้หลอดกาแฟนะคะ จะมีแบบหากเรามีลูกยางเล็กๆนะคะ ก็สามารถใช้ลูกยางเสียบนะคะ เสร็จแล้วพอเสียบลงไปเนี่ยก็ให้จับนิดนึงนะคะ ให้มันแน่นพอสมควรนะคะ แล้วก็วิธีการทดสอบเนี่ยก็คือให้ใช้นิ้วก้อยนะคะ เกี่ยวหลอดกาแฟไว้นิดนึงสำหรับคนที่รู้สึกว่าไม่มั่นใจ แล้วก็บังคับลูกยางนะคะ ด้วยนิ้ว โป้งกับนิ้วชี้นะคะ กรณีนี้นะคะเราก็จะหยดมาเติมเวลาดูดนะคะ ให้ดูดมาพอประมาณ เสร็จแล้วการเติมนะคะ การเติมซีรั่มจากหลอดกาแฟเนี่ยให้หยดลงไปนะคะ เป็น free drop นะคะ โดยที่ให้หลอดกาแฟเนี่ยห่างจากหลอดประมาณหนึ่งเซนติเมตรนะคะ อย่างกรณีนี้แบบที่หนึ่ง อีกแบบหนึ่งนะคะ ถ้าไม่ถ้าไม่มีลูกยางหรือไม่อยากใช้ลูกยางนะคะ ก็สามารถใช้การพับหลอดกาแฟเพื่อทำให้เกิด สภาพของแวคคูมแล้วก็สามารถดูดซีรั่มขึ้นไปได้นะคะ ก็ให้ใช้นิ้วนะคะ พับหลอดกาแฟเนี่ยด้านบนประมาณหนึ่งนิ้วนะคะ เสร็จแล้วพับลงนะคะ ก็จะได้เป็นลักษณะนี้นะคะ เสร็จแล้วตอนที่เราจะดูดนะคะ ก็ให้บีบนะคะ นะคะ แล้วก็ดูดขึ้นมานะคะ ก็จะได้ซีรั่มมาเหมือนกันนะคะ การเติมก็เหมือนกัน หากว่ามือสั่นหรืออะไรนิสิตคงทราบแล้วนะคะ ว่าเราสามารถใช้วิธีการใช้มือประคองมือได้นะคะ เติมสองหยดนะคะ อ่ะ อันนี้นะคะก็เป็นการใช้หลอดกาแฟนะคะสำหรับเติมตัวอย่าง ง่ายๆนะคะ เพราะว่าหลอดกาแฟเราสามารถทิ้งได้ทันที หลอดกาแฟที่ขยะใดๆที่เราจะทิ้งนะคะ เราทิ้งลงในขยะแห้งนะคะ ในส่วนของการใช้หลอดหยดพลาสติกนะคะ ก็จะคล้ายกัน แต่ก็ก็จะมีความง่ายกว่า เนื่องจากหลอดหยดพลาสติกเนี่ยจะมีกระเป๋อมาอยู่แล้วนะคะ เดี๋ยวจะสาธิตให้ดูในแลบ หลังจากนี้นะคะ ทีนี้ตอนนี้เราเติมซีรั่มแล้วนะคะ สิ่งต่อไปก็คือนะคะ จะนำ น้ำยาแอนตี้ซีรั่มนะคะ มาเติมในหลอด anti A และหลอด anti B นะคะ ซึ่งก็วิธีการใช้นะคะ น้ำยาแอนตี้ซีรั่มต่างๆนะคะ รวมทั้งเซลล์นะคะ ที่เป็นเซลล์มาตรฐานที่เตรียมให้เนี่ย ก็จะอยู่ในขวดที่มี dropper นะคะ มาวิธีการใช้ dropper นะคะ ตอนที่ก่อนที่จะใช้เนี่ยนะคะ ก็คือจะต้องดูซิว่าใน dropper เนี่ยไม่มีน้ำยาหรือสารละลายเม็ดเลือดแดงค้างอยู่นะคะ ในขณะถ้าเป็นส่วนของแอนตี้ซีรั่มนะคะ ก็สามารถดูดได้ทันทีโดยที่บีบลูกยางนะคะ เบาๆแล้วก็ดูดขึ้นมานะคะ เสร็จแล้วทีนี้ถ้าอย่าง dropper อันนี้นะคะ จะเห็นว่าเป็นลักษณะของเขาเนี่ยตรงปลายเขาจะโค้งนิดนึง เพื่อให้เราหยดสะดวกนั่นเอง เวลาที่จะหยดนะคะ ให้หยดให้ตรงปลายเนี่ยนะคะ ขออนุญาตขยับนิด ออกนิดนึงนะคะ ให้ตรงปลายเนี่ยตั้งฉากกับพื้นโลกนะคะ แล้วก็หยดให้เป็น free drop เหมือนกันนะคะ ห่างจากปากหลอดประมาณหนึ่งเซนติเมตรนะคะ ไม่ไปสัมผัสกับหลอดนะคะ ซีรั่มนะคะ ในการทดสอบทางทางเลือดส่วนใหญ่ส่วนที่เป็นน้ำหรือเป็นซีรั่มเนี่ยจะหยดสองหยดนะคะ อันนี้อาจารย์ก็จะเติม anti A นะคะ แล้วก็หลอดที่สองที่ label ว่า anti B นะคะ ก็จะเติม anti B นะคะ นะคะเรียบร้อย ทีนี้ในส่วนของขวดเซลล์นะคะ ก็เซลล์มาตรฐานนะคะในงานธนาคารเลือดเนี่ยในในการทำวิธีการทดสอบด้วยหลอดทดลองเนี่ยก็จะมีความเข้มข้น สามเปอร์เซ็นต์ นะคะ วิธีการเนี่ยก็เหมือนกันนะคะ โดยเฉพาะเซลล์เนี่ยจะต้องสังเกตดูว่าไม่มีสารละลายเซลล์นะคะอยู่ใน อยู่ใน dropper นะคะ ตรวจสอบว่าปิดฝาสนิทแล้วนะคะ แล้วให้ เขย่านะคะ โดยการ inverse นะคะ แล้วก็ดูว่าเม็ดเลือดแดงเนี่ยกระจายตัวดีนะคะ ไม่มีส่วนที่เป็นก้อนหรือเป็นกลุ่มอยู่ที่ข้างล่างนะคะ ให้กระจายตัวสม่ำเสมอนะคะ เสร็จแล้ว A เซลล์นะคะ อาจารย์ก็จะหยดลงในหลอด A เซลล์นะคะ ซึ่งวิธีการใช้วิธีการดูดเซลล์ขึ้นมาก็จะเหมือนเดิมนะคะ ก็ดูดจับกดออกแรงบีบลูกยางเบาๆนะคะ แล้วก็เวลาหยดให้เป็น drop นะคะ ให้ตั้งฉากกับ หลอดที่จะหยดแล้วก็ห่างนะคะ ไม่ให้ dropper ไม่ให้น้ำยาสารเนี่ยที่หยดที่จะหยดเนี่ยไปแตะหลอดนะคะ เซลล์นะคะจะหยดแค่หนึ่งหยดเท่านั้น และนะคะหลังจากหยดเสร็จแล้วนะคะ ก่อนที่จะปิดให้บีบเซลล์ออกให้หมดนะคะ เสร็จแล้วปิดฝานะคะ แล้วก็ตรวจสอบด้วยว่าก่อนที่จะวางมือจากขวดลงเนี่ยให้ตรวจสอบด้วยว่าไม่ไม่มีเซลล์ถูกดูดขึ้นมาอยู่ในก้านหลอดหยดนะคะ ในขณะที่อันนี้เมื่อกี้เขย่าแล้วนะคะ แต่ว่าเราวางทิ้งไว้นะคะ เพราะฉะนั้นตรวจสอบดูอีกนิดนึงนะคะ เสร็จแล้วขวดนี้เป็นขวด B เซลล์นะคะ อาจารย์ก็จะเติมลงใน หลอด tube B เซลล์นะคะ แล้วก็บีบน้ำน้ำสารละลายออกให้หมดนะคะ ก่อนที่จะปิดจุกนะคะ ให้สนิทนะคะ แล้วก็เซลล์เนี่ยจะหยดแค่หนึ่งหยดอย่างที่บอกเสร็จแล้วเป็นอย่างเมื่อเมื่อเติมปฏิกิริยาใดๆนะคะ ก็ให้เขย่าให้เข้ากันนะคะ ทีนี้ถัดไปนะคะ เราก็จะเติมเซลล์เม็ดเลือดแดงนะคะ ลงในการทดสอบหากนะคะ ท่านทำการทดสอบโดยที่เตรียมเม็ดเลือดแดงของตัวอย่าง ให้เป็นสารละลาย หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เซลล์ก็สามารถใช้วิธีการหยดคล้ายกับที่ที่สาธิตให้ดูไปแล้วนะคะ แต่ทีนี้ในวันนี้นะคะ เราจะสาธิตอีกวิธีหนึ่งซึ่ง เป็นการประยุกต์ใช้ ไม้นะคะ มาจิ้มเซลล์เพื่อเอาเพื่อนำเซลล์ที่อยู่ในหลอดนะคะ ที่อยู่ข้างล่างเนี่ยนะคะ มาใส่ในหลอดทำ cell grouping นะคะ วิธีการเนี่ยนะคะ อันนี้เรียกว่า stick method นะคะ วิธีการก็คือใช้ไม้ซึ่งสะอาดนะคะ แล้วก็ตรวจสอบดูว่าไม่มีฝุ่นหรือว่าเสี้ยนนะคะ มา โอเคจะมองเห็นไหม มาจุ่มลงนะคะไปในตัวอย่างนะคะให้ ไม่ไม่กวนไม่ขยี้นะคะก็จะได้ไม้ก็จะได้เม็ดเลือดแดงติดปลายไม้มานะคะดูด้วยว่าไม่มีก้อนคลอตไม่มีไฟบรินนะคะเสร็จแล้วก็เติมลงไปในหลอดนะคะเสร็จแล้วให้ยกหลอดนะคะขึ้นมาเขย่าเบาๆให้ ส่วนน้ำยาเนี่ยนะคะขึ้นมาชะเซลล์นะคะอันนี้อาจารย์เติมแล้วนะคะอาจารย์ วิธีการดู ถ้าในกรณีของการตรวจหมู่เลือด เอ บี โอ เนี่ยจะง่ายเนื่องจากน้ำยาจะมีสีเฉพาะอยู่แล้ววิธีการเติมดูว่าเซลล์มีขนาดไหนพอดีเนี่ยโดยปกตินะคะก็ให้สังเกตดูว่า น้ำยาเนี่ยยังคงดูแล้วรู้ว่าเป็นสีฟ้านะคะแต่ว่าไม่ใช่สีฟ้าเหมือนเดิมนะคะถ้านิสิตเทียบกันเนี่ยก็จะเห็นได้ว่าเป็น ยังคงรู้ว่าเป็นสีฟ้าแต่ไม่ใช่เหมือนแต่ไม่ได้เหมือนเดิมแล้วนะคะอันนี้ก็น่าจะได้เซลล์ปริมาณพอเหมาะนะคะในขณะที่ หลอด anti B นะคะก็จะ stick method มาเอาเซลล์มาใส่เหมือนกันแต่ว่าต้องเปลี่ยนไม้นะคะ ก็จุ่มลงไปแล้วก็จริงๆแล้วก็คืออ่าพยายามใช้ส่วนนะพลาสมาเนี่ยค่ะให้มันชะเซลล์บางส่วนออกก็จะได้เซลล์ที่เป็นเซลล์เดี่ยวๆติดปลายไม้มานะคะแล้วก็ยกขึ้นเขย่า นะคะก็จะได้สีที่เปลี่ยนไปนิดนึงแต่ยังคงดูรู้ว่าเป็นสีอะไรนะคะ อ่ะ นะคะอันนี้ก็จะเป็นการ เติมเซลล์โดยใช้ stick method นะคะ